ในวิดีโอนี้เราจะมาสรุปประเภทของตลับลูกปืน พร้อมหลักการเลือกใช้ให้ถูกงาน เพื่อให้ระบบของท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตลับลูกปืนสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆ ตามสัญลักษณ์ของเม็ดลูกปืนที่ใช้ได้ดังนี้ หนึ่ง ตลับลูกปืนเม็ดกลม ตลับลูกปืนประเภทนี้ใช้ลูกปืนทรงกลมเป็นส่วนประกอบหลัก คุณสมบัติเด่น เหมาะสำหรับความเร็วรอบสูง ความสามารถรับแรงได้ทั้งแรงในแนวรัศมี และแรงในแนวแกนที่ไม่หนักมาก ข้อจำกัด ไม่เหมาะสำหรับงานที่ต้องรับน้ำหนักสูง หรือมีการสั่นสะเทือนสูง เนื่องจากเม็ดกลมมีจุดสัมผัสที่เล็ก ตัวอย่างการใช้งาน มอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องมือไฟฟ้า ปั๊มน้ำ หรือเครื่องจักรขนาดเล็กทั่วไป สอง ตลับลูกปืนเม็ดลูกกลิ้ง ใช้เม็ดลูกปืนทรงกระบอก หรือทรงเรียว คุณสมบัติเด่น มีพื้นที่สัมผัสที่กว้าง จึงมีความสามารถในการรับแรงในแนวรัศมีได้สูงเป็นพิเศษ ข้อจำกัด โดยทั่วไปไม่เหมาะกับงานที่ต้องการความเร็วรอบสูงมาก เท่ากับแบบเม็ดกลม ตัวอย่างการใช้งาน เครื่องจักรอุตสาหกรรมหนัก ระบบส่งกำลัง กระปุกเกียร์ และงานที่มีการรับน้ำหนักสูง การเลือกตลับลูกปืนที่ถูกต้องตั้งแต่แรก เนื่องจากจะช่วยระบบทำงานให้ราบรื่นแล้ว ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร และลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงในระยะยาวอีกด้วย หากท่านมีคำถามหรืออยากปรึกษาเรื่องอะไหล่สายพาน สามารถปรึกษาเราได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร